นี่เขาพาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็มักที่จะหายตัวไปค่ะนะครับ จะทำยังไงดีคะนี่ถ้าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกมันก็อาจจะไม่แปลก แต่ถ้าช่วงหลังๆที่คุณมีปัญหามีความสัมพันธ์กัน และอยู่ๆมันแยกตัวออกไป คุณการันตีได้เลยครับ มันแอบไปแชทอะไรบางอย่าง มันแอบไปคุยอะไรบางอย่าง แอบไปส่งข้อความหาใครบางอย่าง คือมันมีพฤติกรรมแปลกๆ ชัวร์เลยครับว่าเขาแอบคุยกับใครบางคน หรือแอบติดต่อกับใครบางคนครับ แต่สิ่งที่คุณควรทำคือ 1 ไม่ควรสืบไม่ต้องสืบต่อนะครับ 2ครับบอกเลยครับว่าเฉยๆไว้ครับ 3ครับสิ่งที่คุณควรจะต้องทำการยิง trust ครับคือใช้เทคนิคจากสั่งรักเช่นอะไรครับการให้ของขวัญบางอย่าง การใช้ชุดคำพูดชี้นำสมอง และการไม่พูดนี่สำคัญ 33 คำพูดครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก เช่น คุณรักฉันไหมอ่ะยิ่งทำให้คนหมดรักคุณเร็วมากขึ้น คิดถึงฉันไหมยิ่งทำให้คนหมดรักคุณเร็วมากขึ้น มี 33 คำพูดครับ จริงๆมันมีเหตุผลทางจิตวิทยานะครับว่าทำไมถึงไม่ควรพูดประโยคเหล่านี้ทั้งหมดเลย ใครเรียนในสั่งรักก็จะรู้ว่า กฎของความรักมันมีอะไรบ้าง แต่นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำครับ แต่คุณควรทำให้อีกฝ่ายเริ่มตายใจว่าอ๋อนี่มันตามเราไม่ทันหรอกนะครับ นี่มันมันก็แค่ คนที่อยู่ในสต็อก แต่ในขณะที่คุณใช้เทคนิคจากสั่งรักเนี่ยมันกระตุ้น1ครับ โดปามีน ความตื่นเต้น คนเวลาได้แกะกล่องของขวัญเนี่ยครับมันจะรู้สึกเอ๊ะข้างในมันลุ้นอะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคนได้ลุ้นเนี่ยโดปามีนมันหลั่งโดยที่ไม่รู้ตัว เวลาคุณใช้ถ้อยคำที่ชี้นำสมองเช่นเอ๊ะช่วยบอกข้อดีของฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันมีข้อดีอะไรบ้างสักข้อเดียวนะครับวันนี้ที่คุณเห็นว่าฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยฉันมีข้อดีอะไรบ้างพออีกฝ่ายตอบมาเนี่ยมันจะรู้สึกดีครับสมองจะรู้สึกสงบและมันจะไม่ตั้งกำแพงในการต่อสู้กับคุณ 4 ครับการรีบปรับเรื่องบนเตียงครับนะครับจริงๆเรื่องนี้อยู่ในคอร์ส 27 วิธีกระตุ้นความอยากครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ